ที่เขาเชื่อฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอตัวเล็กของเขาโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับ เขาคนเต็มใจ Happy Anniversary นะคะให้แป๊บเขามีอะไร พูดละเขิน
ทอประกาศ ล่องลอยใจ หลุดจากพันธนาการ หลุดจากชั้นบรรยากาศ หลุดจากอุ้มมือของปีศาจทอประกาศ ล่องลอยใจ หลุดจากพันธนาการ หลุดจากชั้นบรรยากาศ หลุดจากอุ้มมือของปีศาจ
แกะกล่องมาก็ เอาแบตเตอรี่ใส่ถ่านก่อน แล้วก็เปิดสายนะคะ เสียบเครื่องชาร์จเลยค่ะ อันนี้ก็ในห้องที่ ห้องนอนที่
มันไม่มันไม่หยุดอะ
อ่ะแล้วกดกดไปลองดูดูอุ้ยนี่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 อันนี้สวย อุ้ย เฮ้ยนี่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  อุ้ย
อืม อืม อืม
I was to put you first, but now I give up.